อุ้ย แต่แทบโอ้ก็ อุ้ย เป็นเหมือนพวกไซคลอป Skibidi Toilet หรอ เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction Skibidi Toilet จักรวาลรองจากช่องคุณ dom studio ซึ่งเมื่อวานเราเพิ่งปล่อย EP ที่ 33 ไป วันนี้คุณ dom studio ได้มีการลงตอนใหม่ ดังนั้นเราจะทำการ reaction กันต่อเลยกับ Skibidi Toilet EP ที่ 34 จากช่องคุณ dom studio นั่นเอง ซึ่งความเดิมก่อนหน้านี้นั้นต้องบอกเลยว่าพี่ใหญ่จากกลุ่มอาริอันได้เจอกับทางด้านของ 3 ตัวตึงของพวก Skibidi Toilet ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Boxing Skibidi Toilet Lava Skibidi Toilet แล้วก็ Toxic Skibidi Toilet นั่นเอง ซึ่งต่อมาเราจะได้เจอกับทางด้านของตัว Scientist Skibidi Toilet ด้วยหรือว่าเจ้าด็อกเตอร์ฮะ โดยจะมีฉากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ 10 ชั่วโมงฮะ มีการเล่าที่มาที่ไปของ Scientist Skibidi Toilet รวมถึงทางด้านของพรรคพวกของเขาด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูกันต่อว่าคุณ dom studio จะเดินเนื้อเรื่องยังไง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ใครไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคน Skibidi Toilet EP ที่ 34 part 1จาก dom studio มันเป็นเหตุการณ์ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะ ที่ว่าสู้กับทางด้านของตัว Scientist Skibidi Toilet หมาดีอุ้ยมีโล่ว่ะ ถอดจอไปหนึ่งที มาดูดิว่าใครจะชนะ เอาเรื่อง อู้ จอทีวีโดนแม่เหล็กดูดไปแล้ว เรียบร้อย เอาแล้วไงโอ้แล้วดูแอสโต Toilet แบบหัวกะโหลกแบบโคตรเร็วอ่ะ ดูดได้เหรอ แก ไม่รอด แน่มาดี เอาว่ะ ปืนดูดพลังของ titan camera man ใช้ได้โอ้ย แล้วมันก็เก็บพลังแล้วยิงสวนนะ เป็นมือของ DaFuqBoom เลยนะ เอาแล้วว่ะ สะกดจิตไปดึงมีเหวอไอ้ด็อกมีเหวอเรียบร้อยจอหลุดไปแล้ว เอาไง อุ้ย คือมันก็ยังขืนสู้ได้อยู่นะไอ้ด็อกเตอร์อ่ะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วไง เอาละดูพลังทีบีบคอ ยังไง ยังไงอุ้ย แต่แทบโอ้ก็ แม่งแทงทะลุเลย ไหวไหม จิ้มเข้าไปหนึ่งทีอย่างนั้นแหละ โอ้โห แต่มันไม่ตายดิ ไหวเปล่าด็อกเตอร์ยังไง เอาว่ะไม่หนีทุกคน ถึงขั้นหนี แอสโซกูไม่อยู่แล้วไปก่อนละ ไปดูทางด้านของ titan clock man หน่อยไหม คือแบบคุมทางด้านของตัวนิวเคลียร์อยู่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไหวเปล่า นายตรงนั้นโอเคใช่ไหม โอเค ผมได้ไปจัดการพวกมันเลยเดี๋ยวฉันคุมตรงนี้เอง เอาวะไป ลุยต่อ ใครมาอีกอะ ใครมาอีกอะ เอาไง เหลือ2คน อู้ย เป็นเหมือนพวกไซคลอป Skibidi Toilet หรอ เอาแล้วไง มีอสุรกาย toilet มาด้วยว่ะทุกคน โอ้โหกี่ตัวนะ6-7 ตัว แล้วเหลือคนเดียว อู้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 34 Part 1 จากช่องคุณ dom studio เดี๋ยวเราจะทำการ recap กันหน่อยว่าในตอนนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ซึ่งในตอนที่ 34 Part 1 นั้นก็จะกลับมาอยู่ในเหตุการณ์ที่ 3 หนุ่มสามมุมจากกลุ่มพันธมิตรอย่าง Titan camera man titan TV man แล้วก็ titan clock man ต้องมาต่อสู้กับ Scientist Skibidi Toilet ฮะซึ่งด็อกเตอร์มันก็ไม่ได้มาสู้คนเดียวครับ มันยังมีกำลังเสริมอย่าง Astro Skibidi Toilet ในร่างของหัวกะโหลกอยู่ด้วย ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างเมามันฮะ สุดท้ายก็เป็นพวก Skibidi Toilet ที่ต้องยอมถอยทัพกันออกไปก่อน โดยพี่ใหญ่ฝั่งทีวีอย่าง Titan TV Man ก็ไม่ได้ยอมรามือง่ายๆครับ รีบวับตามไปอย่างไว ส่วนทางด้านของ Titan camera man ก็หันไปถาม titan clock man ว่าไหวอยู่ไหม ซึ่งต้องบอกเลยว่าใน EP ที่ 34 Part 1 นั้น พี่แกกำลังทำการควบคุมระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกปล่อยใน EP ที่ 33 อยู่นั่นเองฮะ โดย titan clock man ก็ได้บอกว่าโอเคแค่นี้สบายมาก ดังนั้น Titan camera man ก็เลยคิดว่าจะไปช่วยทางหน้าของ Titan TV man ต่อครับ แต่ก็ต้องมาเจอศัตรูหน้าใหม่อย่างไซคลอป Skibidi Toilet และดูจากท่าทางน่าจะหิวกระหายเหยื่อไม่น้อยเลยนั่นเองครับ และนั่นก็คือบทสรุปใน EP ที่ 34 Part 1 Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ครับ ต้องรอดูใน part 2 ว่าทางด้านของตัว Titan TV Man จะตามไล่ล่าด็อกเตอร์หรือว่า Scientist Skibidi Toilet ได้ทันเวลาหรือเปล่า ส่วนทางด้านของ Titan camera man นั้นก็ต้องอยู่ช่วยทางด้านของ titan clock man ในการต่อสู้กับไซคลอป Skibidi Toilet ต่อไปนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงคงจะต้องรอดูใน part ต่อไปนั่นเองครับผม วันนี้น่าจะมาเร็วไปเร็วนิดนึง เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเองครับ วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว